สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทิศราทัศทานค่ะ รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะ หนูเลือกการออกกำลังกายเป็นการกระโดดเชือกค่ะ สำหรับเชือกที่เราเอาไว้กระโดดเชือกนะคะ ควรจะเป็นเชือกที่ทำมาจากพลาสติกเส้นเล็กๆ อย่างเช่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เชือกที่เราไม่ควรจะใช้เลยนะคะ ก็คือทำมาจากผ้าถักนานาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าการที่เราใช้เชือกแบบนี้นะคะทำให้การกระโดดมีแรงต้านของอากาศค่ะทำให้กระโดดช้าลงด้วยค่ะ สำหรับความยาวของเชือกนะคะ เราจะวัดยังไงว่าต้องมีความสั้นความยาวแค่ไหนที่เหมาะสำหรับตัวเราค่ะ ก็คือให้เราเอาเท้านะคะเหยียบไปที่เชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงปลายเชือกขึ้นมาให้อยู่ตรงจักระแร้หรือระหว่างต้นแขนค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการออกกำลังกายในทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายประเภทใด หรือว่าการเล่นกีฬาประเภทใดนะคะ สิ่งที่เราไม่ควรจะลืมเลยก็คือการ warm up ค่ะ ซึ่งการ warm up นะคะ เป็นการอบอุ่นร่างกาย เพื่อให้ร่างกายได้มีเวลาปรับตัวก่อนที่จะเข้าสู่การออกกำลังกายค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่คนเราไม่ควรจะลืมเลยนะคะ ก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นการเตรียมความพร้อมของร่างกายในส่วนของข้อต่อเอ็นและก็กล้ามเนื้อค่ะ เพื่อให้ส่วนของตรงนั้นนะคะมีความพร้อมสำหรับการออกกำลังกายค่ะ และเมื่อเราออกกำลังกายเสร็จแล้ว สิ่งที่เราไม่ควรจะลืมเลยนะคะ ก็คือการ cool down ค่ะ การ cool down ก็คือการทำให้ร่างกายค่อยๆเย็นลงอย่างช้าๆ จนอุณหภูมิของร่างกายกลายเป็นปกติค่ะ ค่ะ ไปดูการ warm up กันเลย ค่ะสำหรับการ warm up นะคะ ที่หนิวเลือกก็จะเป็นการย่ำเท้าอยู่กับที่ แล้วก็การกระโดดอยู่กับที่การวิ่งเหยาะค่ะ เพราะว่าในการที่เราจะกระโดดเชือกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กล้ามเนื้อขาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ค่ะ การวิ่งเหยาะนะคะ ค่ะ วิ่งไปแบบนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพื่อเป็นการ warm up ร่างกายค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ ค่ะทำแบบนี้นะคะ ย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ สลับเท้าลงนะคะทำไปเรื่อยๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพื่อเป็นการ warm up ร่างกายค่ะ ทำไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการกระโดดกับที่ค่ะ ซึ่งการกระโดดนะคะ กระโดดโดยเท้าสองข้างนะคะ เออยกขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะ อยู่กับที่นะคะ แบบนี้ค่ะ เออเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อขานะคะสำหรับการกระโดดเชือกค่ะ ค่ะทำไปเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะท่าที่หนึ่งนะคะ ก็คือยกเท้าขวาขึ้นมาค่ะ ค้างไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินะคะ แล้วก็พอทำด้านนี้เสร็จนะคะ ก็ทำด้านซ้ายต่อค่ะทำแบบนี้เรื่อยๆไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อท่าที่สองนะคะ ก็คือยกแขนด้านขวาขึ้นมานะคะทำแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้เส้นบริเวณต้นแขนตึงนะคะ เวลาเราแกว่งเชือกในการกระโดดเชือกจะไม่เกิดการบาดเจ็บค่ะ เออสามารถยืดยืดตัวแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้เส้นตึงยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะทำแบบนี้ประมาณหนึ่งถึงหนึ่งถึงหนึ่งถึงสองนาทีนะคะ ต่อไปนะคะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อท่าที่สามค่ะ ก็คือยืดแขนออกไปด้านหน้า ยืดไปให้ตึงเลยนะคะ แล้วก็หันตัวเอียงเอ่อบิดเอวไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็กลับมาตรง แล้วก็หันกลับไปทางขวาค่ะ ค่ะทำเรื่อยๆไปประมาณแบบนี้ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะค่ะ การออกกำลังกายนะคะ การกระโดดเชือกค่ะ การออกกำลังกายที่ดีนะคะ ต้องทำอย่างน้อย สิบห้า นาที หรือว่า สิบห้า นาทีขึ้นไปค่ะ ค่ะ การกระโดดเชือกนะคะ หลังตั้งตัวตรงค่ะ เอ่อ ปลายเท้านะคะ ยกขึ้นเหยียดเล็กน้อยค่ะ ให้แค่พอพ้นเชือกนะคะ การขยับข้อมือนะคะ ขยับแค่ข้อมือนะคะ ไม่ต้องขยับทั้งแขนค่ะ ค่ะ ทำไปแบบนี้ประมาณ สิบห้า นาทีขึ้นไปค่ะค่ะ เมื่อเราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะ สิ่งที่ห้ามลืมก็คือการคูลดาวน์ค่ะ การคูลดาวน์ท่าที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราใช้สะโพกเนื้อด้านหน้าค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ขึ้นลงค่ะ เพราะว่าตอนที่เรากระโดดเชือกเราใช้กล้ามเนื้อต้นขาเยอะค่ะ ทำให้เราต้องคลายเส้นบริเวณนี้นะคะ ทำไปเลยค่ะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ สลับซ้ายขวานะคะ การคูลดาวน์ท่าที่สองนะคะ ก็คือปลายนิ้วมือแตะปลายนิ้วเท้าค่ะ ทำไปแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อคลายเส้นบริเวณต้นขาและก็น่องค่ะ ค่ะ เปลี่ยนมุมกันหน่อยนะคะ สำหรับท่าคูลดาวน์ท่าที่สามค่ะ ก็คือเหยียดเออบริเวณน่องแล้วก็เออน่องขาด้านในค่ะ ก็คือยืดเท้าด้านขวาออกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอื้อมมือไปแตะค่ะ ทำแบบนี้ไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิ สลับซ้ายขวาด้วยนะคะ ทำไปเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง หรือว่า สองถึงสาม นาทีไปเลยค่ะ
การกระโดดเชือก เชือกเส้นเดียวแต่ให้ประโยชน์หลายต่อ การกระโดดเชือกช่วยกระตุ้นระบบหายใจและไหลเวียนเลือดได้ดี การกระโดดเชือกช่วยเผาผลาญพลังงานได้สูงมาก การกระโดดเชือกนั้นสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากถึง แปดร้อยถึงหนึ่งพัน แคลอรี่ต่อชั่วโมง การกระโดดเชือกช่วยเสริมสร้างสติและสมาธิดีมาก เพราะเราต้องโฟกัสกับเชือกเกือบตลอดเวลา เพื่อไม่ให้เราสะดุดเชือกล้ม การกระโดดเชือกใช้พื้นที่น้อยมาก ตรงนี้เหมาะสำหรับคนในเมืองมากๆ จะหยิบเชือกไปกระโดดที่สวนสาธารณะ จะเป็นหน้าบ้านหรือใต้คอนโดก็สามารถทำได้ง่ายๆ
You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I